สวัสดีครับพี่น้องวันนี้วันที่สิบห้าด้วยครับเด้อ
ถือ
วันที่สิบห้าครับวันนี้จะมาดูน้องไนครับ
วันนี้ขอสมพรใคร
จะมาดูน้องไนจุดธูป
บอกว่าวงเราแต่แต่ข้าพเจ้านะ
ขอหวย นะครับ
อยากขออยากได้
วันนี้นะครับมาดูกับ
ขอจากองค์ ขอพระพุทธพระธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาข้าพเจ้าขอพระสงฆ์โปรด
มาดูครับพี่น้อง
นี่นี่นะ
ประทานพรให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ถือตรงนี้
สาธุ
ถือตรงนี้ถือตรงนี้ เออ
พระแม่ธรณีเจ้าแม่พระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในองค์ที่ จงเปิดจงเปิดจงเปิดเปิดดวงลาภเปิดดวงเศรษฐีเปิดสิ่งที่ดีๆเปิดสิ่งแล้วพ่อปู่แม่ย่านาคีนาคาที่อยู่ปู่เก่าสิ่งเก่าก็แล้วแต่จงเปิดจงเปิด
จิ้มจิ้มลง
คุณแม่ปทุมมานะครับวันนี้
จงเปิดจงเปิดดวงเศรษฐีให้ทุกคนที่มองเห็นคลิปนี้นะ
วันนี้ที่สิบห้านะครับ
เจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ
ที่สิบหก
ไม่ได้งมงาย แต่แต่เป็นที่พึ่งทางใจคิดดีปฏิบัติดีขอให้ได้ดีนะเจ้าค่ะสาธุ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 
อีกอีกอีกนะอีก
จุดธูปนะครับวันนี้
ไปดังจีเลยเอพญานาคจะดอกเป็นไก่ที
ครับ
แล้วทุกคนจะได้มีโชคมีลาภ
คุณแม่ปทุมมานะครับวันนี้ อ่าวันนี้จะมาดู น้องไนท์นะครับจุดธูปขอเลขนะครับ
ขอเลขเออขอเลข
ขอเลขนะครับ
น้องไนท์น้องไนท์ถ้าถูกงวดนี้ดังใหญ่แล้วจะทำยังไง
เอาให้เก่งๆเลยครับเอาให้แม่นๆเลยครับวันนี้
ให้ใครจับอยู่ ระวัง
นะครับมาดูครับเรามาดูพร้อมกันนะครับ
ระวังตกน้ำนะลูก นี่
ว่าน้องคนนี้จะมีเส้นไหมนะครับนี่
ใช่ปะ
นะครับ ไปดูนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับ
อยากได้พ่อปู่ตัวเป็นๆใครจะเอาจะ
นี่นะครับ
มาเอาให้เองได้ลูกเอ้ย
นี่ นะครับ แม่ปทุมมานะครับนี่ สวยมากครับ
จากวัดป่าน้องเรา
นะครับ
ครูบาอาจารย์ให้มา
ครับ ครูบาอาจารย์ให้มานะครับวันนี้ นะครับ พี่น้องได้ดูแล้วก็กดซับกด subscribe ให้หน่อยนะครับติดตาม ช่องใหม่นะครับงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับนี่
ท่านอาจารย์มาจากเมืองอุบลเด้อ
อาจารย์มาจากเมืองอุบลนะครับ นะครับ วันนี้งวดแรกเลยครับนี่
ศรีสุโธ
อันนี้ปู่ศรีสุโธนะครับ
จากวัดป่าน้องเรา
มาจากวัดป่านะครับนี่
น้องเรา
น้องเรานะครับ
สามัคคีธรรม
สามัคคีธรรม
อุบลราชธานี
มาจากอุบลราชธานีนะครับนี่
เราเสือโคกครับ
ครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับธูปเลขธูปนะครับนี่ มามาดูอีกครั้งพี่น้อง เลขอะไรเห็นเลขอะไรแล้วครับ นะครับ เห็นเลขสี่แล้วนะครับนี่ เอาละครับ ตามครับพี่น้อง ตามดูกันครับ เดี๋ยวค่อยดูพร้อมกันนะพี่น้อง นะครับนี่ ครั้งแรกนะครับนี่ เป็นแนวทางนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันพี่น้อง
อายาพูดเสียงหวานอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มาดูอีกทีนะครับเมื่อกี้เห็นเลขสี่แล้วครับ นะครับได้เลขอะไรเลขสองแล้วครับ สี่สองแล้วครับตัวสุดท้ายจะเลขอะไรครับมาดูด้วยกันนะครับนี่ นะครับนี่ วันนี้เป็นน้องไนท์นะครับ จุดธูปขอเลข ขอให้มันหมานครับ
มาพันผมอายาทำไม
ให้ยาสวยไง
สี่สอง
มาพี่น้องมาดูด้วยกันนะครับนี่ไม่สี่แล้วนะครับนี่เห็นสี่แล้วครับ นะครับสี่แล้วสอง สองหรือสามพี่น้องอุ้ยทำไมเลขสวยจัง สามไหม ถ้าสามนี่เหมือนกับเลขไอ้
ขับว่า
นั่นนะครับเลขที่ไอ้
ขับเรา
อะไรนะ
ขับว่ารักคลิปเนาะ
นะครับนี่
แอนคลิปเองนะ
อุ้ย สามครับสาม สามแน่นอนครับพี่น้อง มามามาพี่น้องอุ้ยนะครับในวันนี้วันนี้นะครับ สามแน่นอนครับสามแน่นอน ลุ้นครับลุ้น นะครับ อุ้ย สามจริงๆครับสามจริงๆเลย โอ้สวยจริงเลขนี้ นะครับเลขสวยมากเลย
รางวัลที่หนึ่ง
นี่นะครับน้องไนท์นะครับได้จุดธูปนะครับได้เลขนะครับสี่สองสามนะครับนี่ พี่น้องนะครับ ติดตามกับ น้องไนท์นะครับวันนี้ครับ ออกไหมงวดนี้ออกไหม ฮะ แน่นอนเนาะ งวดนี้แน่นอนเลยนะครับนี่ ครั้งแรกนะครับน้องไนท์จุดธูปนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ติดตามครับนี่ ติดตามนะครับติดตามนะพี่น้อง สี่สองสามนะครับสวยจริงๆนะครับพี่น้อง นะครับนี่ ขอให้หมานนะครับขอให้หมานขอให้รวยขอให้รวยทุกคนครับใครเห็นแล้วก็ช่วยแชร์ช่วย subscribe ครับขอให้รวยรวยครับพี่น้อง สี่สองสามนะครับวันนี้ วันนี้วันที่สิบห้าเนาะสิบห้านะครับวันนี้ วันนี้สิบสิบห้าเหรอ สิบหกเหรอ
สิบหก
วันนี้วันที่สิบหกครับวันนี้ที่สิบหกนะครับโอ้ยนะครับขอให้รวยขอให้รวยครับ
ประเด็นมัน
หมานหมานครับหมานหมานปังๆนะครับสี่สองสามแล้วพี่น้องสี่สองสามครับ
ที่บันที
จุดธูปครับ
บันทีคนสร้างคลิปยังสร้างไม่ได้เลย
นี่ครับนี่ นะครับนี่ นี่ครับน้องไนท์นี่เอาเอาลุกลุกน้องไนท์ลุกลุก อ่านะครับนี่ มันมันครับ แค่นี้นะพี่น้องแค่นี้นะติดตามครับติดตามครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
บอกคลิปเรา